สวัสดีครับผมวันนี้ตองก้าชาแนลนะครับจะพาทุกท่านมาดูเครื่องนะครับซึ่ง ในร้านตองก้าชาแนลนะครับจำหน่ายอยู่ที่ 1,890 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถูกที่สุดที่ตองก้าชาแนลนะครับทำโปรโมชั่นตอนนี้นะครับไปดูสมรรถนะของ RB-411 ว่าเป็นยังไงนะเป็นเครื่อง 2 จังหวะนะครับเครื่อง 2 จังหวะมันดีตรงไหนนะครับดีสำหรับใครหลายคนที่ลืมดูเกี่ยวกับ น้ำมันเครื่องนะครับซึ่ง RB-411 นั้นเป็นเครื่องที่ ใส่นะครับต้องใส่น้ำมัน 2 ทีนะครับ รวมกันกับน้ำมันเบนซินนั่นเองนะครับเพื่อให้การขับเคลื่อน ของเครื่องยนต์ไปได้ดีขึ้นนะครับโดยไม่ต้องใช้น้ำมันเครื่อง 4 จังหวะนะครับไม่ต้องเติมอีกน้ำมันเครื่องอีก ถังหนึ่งหรือน้ำมัน เบนซินอีกถังหนึ่งนะครับซึ่งทำให้คนใช้นั้นลืมนะครับโดยเฉพาะคนใช้หลายคนนี่ลืมนะครับลืมในการใส่น้ำมันเครื่องนะครับก็ใส่รวมกันนะครับบางคนชอบนะครับเพราะว่า RB-411 นั้นใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่ายสำหรับใครหลายคนที่นำไปใช้ไม่ต้องลืมนะครับเกี่ยวกับเรื่องดูน้ำมันเครื่องนะครับ พอน้ำมันเครื่องแห้งก็เครื่องเสียอย่างนี้แต่ว่า RB-411 นั้นใช้ได้เลยนะครับไปดูว่าสมรรถนะของเครื่อง RB-411 เป็นยังไงนะครับ ครับราคาถูกเพียงแค่ 1,890 บาทนะครับสั่งจองได้ที่ร้านสุทัศน์วงพาณิชย์หรือช่องตองก้าชาแนลหรือเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับมาดูว่าสมรรถนะของ RB-411 เป็นยังไงครับ